ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป ในโอกาสที่ข้าพระพุทธเจ้า เดินทางมารับตำแหน่ง ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระราชวโรกาส นำเครื่องสักการะมาถวาย และตั้งสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระราชาธิราชเจ้า ทั้งสามพระองค์ ผู้ทรงร่วมสร้างบ้านแปลงเมืองเชียงใหม่ ให้เป็นปึกแผ่น สถิตสถาพรมาตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพระเจ้า ขอกล่าวสดุดี พระผู้มีพระนามปรากฏตามประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่ดังนี้ พญามังรายมหาราช พระผู้ทรงสร้างเมือง นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ให้เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา ทรงเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์มังราย ได้ทรงรวบรวมหัวเมืองน้อยใหญ่ เข้าเป็นอาณาจักรล้านนา บ้านเมืองเจริญก้าวหน้า อาณาประชาราษฎร์มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา พญาล่วง หรือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระสหายพญามังราย ทรงครอบครองอาณาจักรสุโขทัย มีพระเดชานุภาพแผ่ไพศาล ทรงร่วมสร้างสรรค์ก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ ด้วยความรัก ความสามัคคี และมีสัมพันธไมตรีอย่างแนบแน่น เป็นต้นแบบแห่งความมั่นคง เป็นปึกแผ่น แก่อาณาประชาราษฎร์ทั้งสอง อาณาจักรอย่างดียิ่ง พญางามเมืองธรรมิกราช เป็นพระสหายผู้สามารถของพญามังราย ทรงครองอาณาจักรพะเยา ทรงทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ และของราชอาณาจักรเพื่อนบ้านใกล้เคียง ให้มีความสุขอย่างทั่วหน้ากัน ทั้งสามพระองค์เจ้า ทรงเป็นพระสหายร่วมสาบานกัน ทรงร่วมสร้าง นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ตั้งแต่แรกเริ่ม และเพิ่มพูนความเจริญก้าวหน้า
เอ้ยมันจะเบียด
สืบแต่โบราณ มาจนถึงกาลปัจจุบัน นับได้กว่า เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ปีแล้ว ทางราชการ และประชาชน ได้ร่วมกันสร้าง พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ มาประดิษฐานไว้ณสถานที่แห่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายวิเชียร พุฒิวิญญู ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณ ต่อเบื้องพระพักตร์ พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะ ของปวงประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ดังนี้ ข้าพุทธเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีวิริยะอุตสาหะ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ อย่างเต็มกำลังความสามารถ ข้าพุทธเจ้า จะประสานความร่วมมือกับทุกฝ่าย ทั้งทางภาคราชการ เอกชน องค์กรการกุศล องค์การสากุศลสาธารณะต่างๆเพื่อพัฒนาเชียงใหม่ ให้มีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน อย่างต่อเนื่องมั่นคงสืบไป ข้าพุทธเจ้า จะจงรักต่อสถาบัน ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และเทิดทูนศรัทธา ในพระบารมีของกษัตริย์ธิราชเจ้า ทั้งสามพระองค์ตลอดไป ในวโรกาสอันเป็นมหาสุภมงคลยิ่งนี้ ขอพระเดชานุภาพ แห่งสามกษัตริย์ธิราช ได้โปรดปกปักรักษา และประทานพร ให้ข้าพุทธเจ้า และประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีพลังกาย พลังใจ พลังสติปัญญา เพื่อร่วมกัน ฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ ให้สำเร็จลุล่วงผ่านพ้นไป และปรากฏผลงานการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นอเนกอนันต์ สืบต่อไปตลอดกาลนานด้วยเถิด